สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแจกโค้ดฟรีนะครับ ไม่ได้จากนัดนะครับ จาก AIS นะครับ Game On นั่นเองนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ AIS นะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆนะครับได้เล่น Diablo สี่ นะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะ ก็คือ Early Access Beta Code นะครับ ช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี้นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้ AIS นะครับหรือว่าไม่ได้ใช้ก็สามารถที่จะกดโค้ดได้นะครับ ลิงก์เดี๋ยวนัดจะแปะไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะรับโค้ดได้ฟรีนะครับ แทนที่จะเสียตังค์หลายพันในการซื้อแล้วก็ลองเล่นนะครับ ถือว่าช่วงนี้นะครับ Blizzard Entertainment นะครับ all in กับ Marketing มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยเฉพาะ Diablo สี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวนัทจะพาไปดูวิธีสั้นๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นหน้าจอนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวลิงก์นัทจะแปะไว้ด้านล่างนะครับพอเพื่อนๆคลิกเข้ามานะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นหน้าจอนี้นะ ให้เพื่อนๆดูที่หน้าจอข้างหน้านี้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆคลิกไปที่รายละเอียดเลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดไอ้นี่เลยนะ กด accept ไปเลยนะครับ เนี่ยครับเอ่อแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยกดเนี่ยกดรับ beta code ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะมีนะครับเนี่ยลูกค้า AIS เท่านั้นนะครับ นี่ แล้วผมก็ใส่กดยืนยัน แล้วก็ใส่หมายเลขของเพื่อนๆไป แล้วเพื่อนๆก็กดฉันไม่ใช่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ และเพื่อนๆจะเห็นข้อความนะครับ เพื่อนๆจะเห็นข้อความตามนี้นะ เดี๋ยวนัทจะส่งให้ดูนะครับ โอเค เพื่อนๆจะเห็นข้อความตามนี้นะครับ โอเค อ่า เพื่อนๆจะเห็นข้อความตามนี้ เดี๋ยวนัทเปิดใน Facebook ของนัทให้ดูนะ เพื่อนๆจะได้เห็นใช้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นข้อความในนี้นะครับ นี่ตรงนี้ โอเค เห็นไหม มันก็จะเป็นข้อความตามนี้นะครับ โค้ดก็ใส่ตรงนี้ พอเพื่อนๆได้โค้ดมานะครับ ให้เพื่อนๆก๊อปโค้ดตรงนี้ หรือเพื่อนๆกดไปที่แลกโค้ดแล้วก็ได้นะครับ พอเพื่อนกดไปที่แลกโค้ดมันจะมีตรงนี้หน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ พอเพื่อนๆกดโค้ดไปแล้วสมมติอันนี้โค้ดนัดนัดใช้แล้วเนาะ แล้วก็เพื่อนๆเลือกแพลตฟอร์มนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เล่น พี ซี ก็เลือก พี ซี นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่น PlayStation ก็เลือกตามที่เพื่อนๆเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี ยู Oceanic อเมริกา หรือ Xbox อะไรก็แล้วแต่สำหรับนัดนัดเป็น Battle dot net เนาะ นัดกดไป Redeem นะครับ นี่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมนัดเคลมไว้แล้วนะครับ นี่มันจะขึ้นว่า your account has been flagged มันจะเป็นสีเขียวๆเนาะว่า flag ว่า อันเนี้ยได้แล้วนะครับ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลสั้นๆนะครับ แต่ณตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปที่อ่า Battle dot net นะครับ มันยังไม่เปิดให้เพื่อนๆดาวน์โหลดเนาะ มันน่าจะเปิดให้เพื่อนๆดาวน์โหลดประมาณอีก สี่ห้า วันนะครับ จากนี้ประมาณวัน สอง วันก่อนอ่าวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็สาวก Diablo นะครับ ได้ลองเล่นฟรี ต้องขอขอบคุณ AIS Games On นะครับ อ่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม